ครับทุกคนวันนี้เราจะไปถามนักเรียนโรงเรียนเราว่าสูบบุหรี่กันหรือไม่ แต่ละคนแรก อันนี้น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อวงศกรคำพิทูลครับ
ชื่อภูริพัฒน์ครับ
ชื่อม่อนครับ
ชื่อสนุกค่ะ
คุณครูยีนค่ะ
น้องคิดยังไงกับบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่มวนธรรมดา
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่วัยรุ่นไม่ควรแตะต้องครับ โดยเฉพาะเด็กแบบ ประถมอะไรเงี้ยครับมันเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายมากครับ
อ่า
ก็เลยอยากให้ช่วยรณรงค์หน่อยครับ
แล้วน้องได้สูบบุหรี่หรือเปล่าครับ
ไม่ครับ เป็นคนไม่สูบไม่ชอบครับ
โอเคขอบคุณครับคิดยังไงกับบุหรี่ไฟฟ้าบ้างครับ
ไม่ดีเท่าไหร่ครับ อย่าไปดูดครับ อย่าไปหาดูดกันครับ
แล้วบุหรี่ได้สูบบุหรี่หรือเปล่าครับ
ไม่ครับ ผมเป็นเด็กดีครับ
ผมขอความจริงด้วยครับ
ใช่ครับ อันนี้ความจริงครับ
แล้วเคยลองไหมแบบเคยลองสูบไหม
ก็ นิดหน่อย แต่ว่า เลิกแล้วครับ
อ๋อคือตอนนี้เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่แล้วใช่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับน้องคิดยังไงกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ก็บุหรี่ไฟฟ้ามันส่งผลไม่ดีต่อปอดพี่
อ่าฮะ
เพราะว่าควันมันทำจากเหล็กที่มันแบบมีความร้อนมาผสมกันนะครับ
โอเคการเผาไหม้เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วคำถามสุดท้ายน้องสูบบุหรี่หรือเปล่าตัวเองเนี่ยสูบบุหรี่ไหม
ไม่สูบครับ
เอาความจริง
ความจริงครับพี่
แล้วเคยลองไหม
มีเพื่อนเคยชวนครับแต่ผมไม่หลงครับ
อ๋อเราเลือกที่จะไม่ยุ่งกับมันดีกว่าเนาะโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับยังไงกับบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่มวนปกติ
ก็ บุหรี่มวนนะคะ ก็จะแรงกว่าบุหรี่ไฟฟ้า แต่ว่าอยากให้ทุกคน รณรงค์ไม่ดูดค่ะ ไม่งั้นจะเลิกยากมากๆ
แล้วส่วนตัวของสนุกเคยสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่ามวนไหมครับ
เคยทั้งสองค่ะ แต่ว่า บุหรี่มวนอาจจะให้กลิ่นแรงกว่าแล้วเหม็นมาก แล้ว มันจะไม่ดีต่อตัวเองและคนรอบข้างค่ะ ก็เลยไม่เอาเลยไม่เอา
ก็คือตอนนี้คือไม่ยุ่งเกี่ยวเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่ค่ะ
อันนี้คือไม่ยุ่งเกี่ยว
ไม่ยุ่งจริงๆ
โอเคครับขอบคุณครับ
คุณครูยีนคิดยังไงกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
มันสร้างความเดือดร้อนให้คนที่ ไม่ได้สูบเองแล้วก็ไม่ชอบ เช่นคุณครู ถามว่าเคยเจอในชีวิตประจำวันเคยเจอตอน ยืนรอรถเมล์ แต่ว่าเป็นต่างชาตินะ เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินหนีเพราะว่า เขาก็คงไม่หยุดสูบให้เรา อย่างแรกก็คือคนที่ไม่ได้สูบเองก็ไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่อยากจะได้กลิ่นบุหรี่หรือกลิ่นควันของคนที่สูบ อย่างที่สองก็คือพอมันได้เข้ามาปุ๊บมันมีผลต่อร่างกายเนาะอาจจะแบบตอนแรกอาจจะไม่รับรู้แต่ว่านานไปก็อาจจะเกิดผลได้จากข่าวที่เราติดตามมะเร็งหรืออะไรก็ตามที่คนสูบเองกับคนที่ไม่ได้สูบเองแต่ว่าได้รับกลิ่นควันก็